5 ดาราช่อง 7 ที่ช่องเตรียมดันขึ้นแท่นเป็นตัวท็อปคนใหม่ของช่อง หลังจากที่รุ่นพี่ ได้หมดสัญญาไป ทางช่องก็เตรียมดันรุ่นน้องให้แจ้งเกิด และมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแต่ละคนช่องก็ได้จับมาร่วมแสดงละครกับรุ่นพี่ที่มีชื่อเสียงไปก่อนหน้านี้แล้ว อย่างเช่นเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง เข้มหัสวีร์พระเอกที่กำลังมาแรง และบิ๊กเอ็มกิตตฤทธิ์พระเอกที่เล่นละครเรื่องไหนก็เรตติ้งดี รวมไปถึงนางเอกสาวมินพีชยาด้วย ก็ไปดูกันเลยว่ามีใครบ้าง และประกบคู่กันในละครเรื่องอะไร ก็มาเริ่มกันที่คนแรก นางเอกสาวการ์ตูนณัชชา เธอเพิ่งเข้ามาเซ็นสัญญากับทางช่อง 7 ได้ไม่นาน ผลงานเรื่องแรกของเธอ ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวแล้ว ประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตเข้มหัสวีร์ ในละครบู๊สุดมัน เรื่องเผาขน ถึงแม้ว่าจะเป็นละครบู๊แต่ก็น่าจับตามอง เพราะว่าละครบู๊ของทางช่อง 7 เนี่ย ถือเป็นละครที่ทางช่องคาดหวังมากๆว่าจะมาโกยเรตติ้งและสามารถแจ้งเกิดนักแสดงรุ่นใหม่ให้เป็นที่รู้จัก เพราะว่าช่องนี้ก็ชอบผลิตละครบู๊มากกว่าช่องอื่นอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงเป็นผลงานของค่ายโคลีเซียม ที่ค่ายนี้พยายามจะพัฒนาให้ดีขึ้น ก่อนหน้านี้ก็พัฒนาเรื่อง CG แล้วมารอดูเรื่องนี้ว่าค่ายจะพัฒนาเรื่องสีภาพมุมกล้อง รวมไปถึง costume จะออกมาดีมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเป็นละครบู๊ในเมืองเรื่องแรกของค่ายนี้ด้วย ก็มารอดูกันว่าละครออกอากาศแล้ว จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน จะทำให้พวกคุณหลงรักการ์ตูนณัชชา นางเอกน้องใหม่ได้หรือเปล่า ก็มารอดูกันค่ะ ก็มาต่อกันที่นางเอกสาวสวยสกายมาเรีย นางเอกน้องใหม่จากทางช่อง 7 HD ที่เพิ่งเข้ามาเซ็นสัญญาได้ไม่นาน ก็มีละครรุมถึง 3 เรื่องกันเลยทีเดียว และเรื่องล่าสุดที่เป็นที่น่าจับตามองมากๆนะคะ คือการที่เธอได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าว เรื่องแรก ประกบคู่กับพระเอกมาดเข้มบิ๊กเอ็มกิตตฤทธิ์นั่นก็คือละครรีเมคที่หลายคนจับตามองว่านางเอกมงจะลงที่ใคร ก็คือละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์นั่นเอง ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าจะเป็นนางเอกสาวฮาน่าลีวิทแต่ตอนนี้มงก็มาลงที่นางเอกน้องใหม่คนนี้สกายมาเรีย แต่ก่อนที่จะมาดูละครเรื่องนี้ เธอก็ยังมีละครอีก2เรื่อง ก็คือละครเย็นเรื่องทานตะวันสีเพลิง ซึ่งเธอเป็นนางเอกรอง ประกบคู่กับพระเอกน้องใหม่ริวภัทรพงศ์ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นนางเอกรองเหมือนกัน แต่เป็นละครหลังข่าวเรื่องกงน้ำผึ้งประกบคู่กับเกษพล นางเอกคนต่อมาก็คือนางเอกสาวพระพายลมิดา ก่อนหน้านี้ก็จับคู่กับพระเอกหนุ่มโดนัทภัทรพล แจ้งเกิดกันมาแล้ว ในละครเรื่องฟ้ามีตะวัน ตอนนี้ทางช่อง 7 ก็เตรียมดันเธอเต็มที่ พอได้มาประกบคู่กับพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องอย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ในละครเรื่องกงน้ำผึ้งซึ่งละครเรื่องนี้ก็มีการ fitting และเปิดกล้องถ่ายทำกันไปแล้ว แค่เห็นภาพ fitting รวมไปถึงภาพเบื้องหลัง ก็เห็นเคมีของคู่นี้แล้วนะคะ ซึ่งพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ประกบคู่กับนางเอกสาวน้องใหม่ของทางช่องให้แจ้งเกิด และมีชื่อเสียงมาแล้วหลายต่อหลายคน ตอนนี้ก็มาถึงคิวของเธอแล้วพระพายลมิดา ก็มารอดูกันนะคะว่าละครเรื่องนี้ on air แล้วจะทำให้ใครหลายคนรู้จักพระพายและมิดาเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้พระพายก็มีละครอยู่เพียงเรื่องเดียวก็คือเรื่องกรงน้ำผึ้งก็มารอดูกันว่าผลงานเรื่องต่อไปของพระพายจะได้ประกบคู่กับพระเอกคนไหนของช่องอีก ก็มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มปากแดง โกวสินทร์ก่อนหน้านี้ก็จับมือกันแจ้งเกิดมาแล้ว ในละครเย็นเรื่องขิงก็ราขาก็แรง กับนางเอกสาวพิงพลอยประภาวดี ซึ่งพิงพลอยก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงคิวของพระเอกหนุ่มโกวสินทร์กันบ้าง เปิดโผมาก็น่าสนใจกันเลยทีเดียว เพราะว่าได้ประกบคู่กับนางเอกแถวหน้าของช่องก็คือมินพีชยา ในละครเรื่องลางรักพรางใจ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็มีการ fitting และเปิดกล้องถ่ายทำกันไปบ้างแล้ว แต่ล่าสุดซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลย เพราะนางเอกสาวมินพีชยาจะหมดสัญญากับทางช่อง 7 ในปลายปีนี้แล้ว และละครเรื่องนี้ก็ยังถ่ายทำไม่เสร็จ ก็ไม่รู้ว่ามินจะได้เล่นเรื่องนี้ต่อหรือเปล่า เพราะแค่เห็นภาพ fitting รวมไปถึงเบื้องหลังการถ่ายทำเคมีของคู่นี้ก็มาแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่านางเอกของเรื่องนี้ยังจะเป็นมินอยู่ไหม หรือว่าทางช่องจะให้นางเอกที่มีสัญญามาเล่นแทน แต่ถ้าเป็นมินก็คงจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเธอก็มีชื่อเสียงพอสมควร และได้มาประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างโกวสินทร์จะทำให้โก้เนี่ยเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นได้แน่นอน แต่ถ้ามินไม่ได้เล่นเรื่องนี้จริงๆ พวกคุณคิดว่าทางช่องจะให้นางเอกคนไหนมาเล่นบทนี้แทนมิน ก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะคะ ก็มาปิดท้ายกันที่นางเอกสาวเจนนี่ชยิสลา ผลงานของเจนนี่ที่กำลังถ่ายทำอยู่ เธอยังไม่ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอก ก็คือละครเรื่องเกาะรักก้นหัวใจ เป็นนางเอกรอง ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มโอ๊ตลัทธี ก็มารอดูกันว่าผลงานเรื่องต่อไป ทางช่องจะดันให้เธอขึ้นเป็นนางเอกละครหลังข่าวเลยไหม และจะได้ประกบคู่กับพระเอกคนไหน คนนี้หน้าตาสวยดี แต่ก็ต้องมารอลุ้นฝีมือการแสดงอีกที ว่าจะออกมาดีไหม และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 นักแสดงจากทางช่อง 7 HD ที่กำลังจะมีผลงานที่น่าจับตามอง และได้ประกบคู่กับพระเอกนางเอกแถวหน้าของทางช่อง ก็มารอลุ้นกันอีกทีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนหรือเปล่าสำหรับผลงานของพระเอกหนุ่มโกวสินทร์ก็มารอดูกันเมื่อผลงานของนักแสดงทั้ง 5 คน on air แล้ว จะทำให้พวกคุณหลงรัก และรู้จักเขามากขึ้นไหม ก็มารอดูกันนะคะ ว่าละครจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้ามีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย ขออย่างเดียว คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ไม่มีดราม่านะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงน้องใหม่กันดีกว่า ให้พวกเขาพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป